สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้ก็คือหน่อกล้วยงาช้าง ที่เฮียป๋องส่งมาให้นะคะ ที่บ้านเฮียป๋องนี่เป็นดินทรายเนาะ เดี๋ยวจะลองปลูกดูนะคะ แต่ตอนนี้ยอดเริ่มโผล่แล้วนะคะ คิดว่ารากคงจะต้องออกนะคะ เดี๋ยวเราจะขุดกันตรงนี้เลยนะคะ ว่านงาช้าง ตามตำราโบราณนะคะ เขาจะให้ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ เพื่อเอาไว้ปกครองคุ้มครองบ้านนะคะ หรือว่าปลูกในสวนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะขุดไม่ต้องลึกมากนะคะ เพื่อ อันนี้จะเอาเครือให้ออกทางทิศตะวันออกนะคะ เพื่อจะได้ได้หน่อนะคะ แต่เขาเป็นรู้สึกว่าจะเป็นกล้วยที่หวงพันธุ์นะคะหวงหน่อ อันนี้ก็ตามที่เคยได้ยินมานะคะ แต่ก็ยังไม่เคยปลูกนะคะ ก็เพิ่งจะได้มาจากเฮียป๋องนะคะ ก็ขอบคุณเฮียป๋องมาณโอกาสนี้นะคะ ที่เอื้ออำนวยส่งสิ่งดีๆมีมงคลมาให้นะคะ ก็คือกล้วยงาช้างนะคะ ตอนนี้ก็ยังตามหาอยู่อีกชนิดหนึ่งก็คือ กล้วยน้ำไทยนะคะ ที่ยังไม่เคยเห็น ว่าใครมีนะคะ เคยติดต่อไปมีอยู่ที่นะคะ เคยติดต่อไป ก็หลายปีแล้วนะคะ เขาบอกว่ามี แต่ก็จนบัดนี้ก็ไม่เห็นจะได้มานะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกไว้แบบนี้นะคะสำหรับกล้วยงาช้างนะคะ ก็รอลุ้นว่าเขาจะแตกยอดแตกหน่อออกมาเมื่อไหร่นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ